สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กานต์ แสงทองมีเดีย Channel ครับ จิรติกุลฟาร์มแพะ Official ครับ แสงทองมีเดีย FM 107.75 เมกะเฮิรตซ์อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย เยี่ยมชมฟาร์มแพะอาหารแพะนะครับ ติดตามกิจกรรมข่าวคราวของแพะ ข่าวสารความเคลื่อนไหวตลาดนัดแพะ ตามที่ได้แจ้งไปแล้วนะครับ หลายๆคลิปนะครับว่านะครับตลาดนัดแพะมี การ ปิดด่านนะครับ ปิดด่าน หยุดการ ความเคลื่อนไหวของตลาดนัดแพะนะครับ ซึ่งก็ทำให้ ตลาดส่งออกแพะนั้นนะครับ หยุดชะงักไปด้วยนะครับ ก็แจ้งไปยังทุกท่านสมาชิก ที่กำลังติดตามข่าวกันอยู่ ความเคลื่อนไหวนะครับ กิจกรรมเล็กๆของพี่น้องแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดนะครับ ความหวังของพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงแพะนะครับ พี่น้องชาวแพะที่กำลัง มองหาตลาดแพะนะครับ เพื่อ เปลี่ยนถ่ายหมุนเวียนนะครับ แพะที่ฟาร์ม กิจกรรมการแลกเปลี่ยนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แบ่งปันพี่น้องที่อยู่ในแต่ละพื้นที่นะครับ สนใจที่จะเข้าร่วมหรือว่าเยี่ยมชม บางท่านก็แจ้งความประสงค์ เข้ามาว่าอยากจะมาดูแม่พันธุ์ แพะสายบอสายเลือดสูงสายลูกผสมนะครับ บางท่านก็บอกว่าอยากจะมาดูว่ามีพ่อพันธุ์ นะครับ แต่ละฟาร์มนะครับที่ ปลดละวางนะครับปลดหรือว่าครบกำหนดที่จะต้องอยู่ในฟาร์มนะครับ เพื่อที่จะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆสมาชิกไปทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อในแต่ละฟาร์ม แต่ละจังหวัด หลายๆท่านก็มาสังเกตการว่าจะมีพ่อพันธุ์ดีๆ มาให้พี่น้องเกษตรกรได้ นำไปเป็นพ่อพันธุ์ต่อในฟาร์มของตัวเองหรือเปล่านะครับ หลายๆท่านก็บอกว่าอยากจะได้แม่พันธุ์สักตัว อยากจะได้พ่อพันธุ์ อยากจะได้ แม่พันธุ์ตัวเล็กๆสักตัว2ตัวนะครับ หรือว่าพ่อพันธุ์ตัวเล็กๆ เราจะเริ่มต้นจากที่เราเลี้ยงจาก ที่เรา จากพ่อพันธุ์ตัวเล็กๆนะครับนำไปขุนนำไปดูแลนะครับ ต่อยอดเพื่อที่จะเป็นพ่อพันธุ์ในอนาคตเป็นต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งลูกผสม บอลูกผสมแองโกลหรือว่า3สายเลือดนะครับแองโกล บอชาแนนนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเลือก3สายพันธุ์ หรือว่าพี่น้องเกษตรกรที่สนใจที่จะเลี้ยงบอผสม สายพันธุ์อื่นด้วยนะครับบอแองโกลบอชาแนนนะครับ อย่างเช่นตลาดนัดครั้งที่แล้วเนี่ยผมไปเจอ บอนะครับบอลูกผสม หลายๆตัวเลยนะครับที่น่าสนใจมากๆเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ มีตัวหนึ่งนะครับที่ผมไปถ่ายล่าสุดนะครับ คลิปล่าสุดก็คือ ชาแนนนะครับ บอชาแนนนะครับ ซึ่งก็ผสมผสานจริงๆนะครับเขาก็มีสีสันหรือว่าลวดลายที่ต่างกันจากหลายๆพ่อพันธุ์ที่เคยเจอมานะครับ ก็เป็นลูกผสมเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ กับพี่น้องชาวแพร่ที่จะคิดว่าจะเอาพ่อพันธุ์สายพันธุ์อะไรดีไปเป็นพ่อพันธุ์หลัก นะครับ ซึ่งก็อาจจะถูกใช้งานอยู่ไม่กี่ปีนะครับ ก็ต้อง เปลี่ยนตัวใหม่เข้ามาเพื่อที่จะผสมพันธุ์ต่อนะครับทำฟาร์มต่อ ตัวเมียของท่านที่กำลัง พัฒนาแล้วก็เก็บเล็กผสมน้อยเพื่อที่จะสร้างแม่พันธุ์ให้มีความ ให้เพิ่มจำนวนขึ้นนะครับในแต่ละฟาร์มนะครับก็เป็นความหวังอีกอย่างหนึ่งของเกษตรกรที่พยายามที่จะมีแม่พันธุ์ให้มากเข้าไว้ ในแต่ละฟาร์มนะครับ การดูแลรักษาโรคการดูแลสุขภาพแพะนะครับในช่วงหน้าฝนด้วยนะครับเป็นปัจจัยสำคัญแล้วก็ ท่านที่เลี้ยงแพะและประสบปัญหาเรื่องของโรคแพะ นะครับการสังเกตดูอาการแพะว่าเขามีอาการอย่างไรนะครับจะดูแลเบื้องต้นอย่างไรนะครับสังเกต ปัจจัยความเสี่ยง สุขภาพนะครับสังเกตที่เขาจะ แยกตัวออกไปเขาไม่กินอาหารร่วมกับเพื่อนหรือว่าอาการซึมนะครับอาการแสดงออกซึ่งอาการไออาการ มีน้ำมูกนะครับซึ่งก็เป็นอาการป่วยเบื้องต้นสำหรับแพะนะครับการแสดงอาการก่อนหน้านี้นะครับโดยที่ท่านต้องให้ท่านสังเกตว่าเขามีอาการอย่างไรก่อนหน้าที่เขาจะมีอาการป่วยนะครับ การรักษาอย่างทันท่วงทีการดูแล ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับเพื่อนๆสมาชิกที่ดูแล สุขภาพแพะได้ดีนะครับ ก็กลางคืนก็ต้องมี ดูแลเรื่องของยุงดูแลเรื่องของ ความสะอาดนะครับสิ่งแวดล้อมต่างๆที่จะให้เขามีสุขภาพดีที่สุด ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือการดูแล อาหารนะครับหรือน้ำต้องสะอาดนะครับ ต้องสะอาดแล้วก็แพะก็ดูเหมือนว่าเขาจะ ชอบกินอาหารที่ค่อนข้างสะอาดนะครับไม่มี กลิ่นหรือว่ามีสีสันที่ ไม่น่ากินของเขานะครับหรือว่า อาหารที่อาจจะ ตกค้างหลายวันนะครับจากกระบะที่ใส่อาหารหรือว่าความไม่สะอาดของกระบะที่ใส่อาหารนะครับหรือว่าบางท่านก็อาจจะเลี้ยงเปิดเลี้ยง ยืนโรงบ้างทำฟาร์มพื้นดินบ้างอะไรบ้างนะครับความสะอาดก็เป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็หลายๆท่านก็ดูแล สุขภาพโดยรวมอย่างดีนะครับแพะก็เจริญเติบโตเร็วนะครับหลายพื้นที่ตอนนี้ก็ ทุกฟาร์มบอกว่ามีกำลังใจมากๆสำหรับการเลี้ยงแพะโตเร็วขยายพันธุ์เร็วนะครับเป็น ประเภทอาชีพเสริมตอนนี้ก็หลายๆท่านก็เป็นอาชีพหลักมาแล้วหลายฟาร์มเลยนะครับก็ต่อเนื่อง ต่อยอด กำลังใจแล้วก็ทั้งส่วนของการแพร่ขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วของแพะนะครับซึ่งก็จะมีท้องแรกซึ่งเขาจะออกลูกให้เราแม่ละ1ตัวนะครับส่วนข้อท้องที่2เขาก็จะให้ลูก2ตัวถึง3ตัวนะครับก็จะเป็นการขยายพันธุ์หรือเพิ่มจำนวนสมาชิกของฟาร์มได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ฝากทุกท่าน ข่าวสารก็แจ้งให้ท่านทราบนะครับแล้วก็ความเคลื่อนไหวต่างๆก็จะแจ้งนะครับฝากกดให้กำลังใจติดตามช่องกดติดตามช่องกดกระดิ่งกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ Subscribe ติดตามช่องนะครับช่องทางที่ติดต่อเรานะครับ กานต์แสงทองมีเดีย Channel ครับจิรติกุลฟาร์มแพะ Official ครับ แสงทองมีเดีย FM 107.75 เมกะเฮิรตซ์วังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ 0939654964 แล้วก็แสงทองฟาร์มแพะนมเมืองเลยทางเพจ Facebook นะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจดีๆเสมอมาขอบพระคุณทุกท่านนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยู่ในพื้นที่ไหนก็แจ้งเข้ามาได้เลยว่าท่านอยู่ชมอยู่ในพื้นที่ไหนบ้างเป็นกำลังใจให้เราเพื่อที่จะให้เราทราบว่าท่านอยู่ที่ไหนบ้างนะครับที่เป็น FC เป็นกำลังใจให้ นะครับขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่เยี่ยมชม EP หน้าพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง สำหรับ EP ต่อไปความรู้ข่าวสารความเคลื่อนไหว ขอบพระคุณทุกท่านนะครับฝากกำลังใจทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ